สวัสดี FC สุภูสุคนครับพี่น้องครับ สวัสดี FC จากต่างประเทศนะครับเด้อนี่ครับวันนี้สาธิตเอางูมาเล่นครับพี่น้องครับผมมียังไรครับ นี่ครับ โอ้มาทานมาคืนเบิดโตได้ดิ
ขึ้นรถขึ้นรถ
นักอยู่บ่
นะ
นี่สาธิตสาธิตสาธิตประหลาดสาธิต งูนี่ขึ้นวัน มุมทีเดียวก็เดียวได้ดิ
มือบุญมือบุญ
วางลงวางลงหนัก สมมติเวียนไปหาแต่สาธิตได้ยังไง มันคือหมอกูว่ามันอยากกินมึงได้ยัง วันนี้สาธิตต้องงูมาเหรียญครับพี่น้องครับไม่ยังไรครับต้องต่อพอเพิ่น เหยียดเส้นเหยียดซ้ายเนาะ
มัน
อยู่แต่ในกรงหลาย
อยู่ในกรงเอามันมา หลังจากกินอาหารแล้วก็เอามาเคลื่อนไหวในจักหน่อย
เลี้ยงมาแต่หน่อยนะครับเนาะซ้ำใส่เหอพอเหอเอามาใหม่ๆซ้ำผมมือเนาะ
ทำผมมือนี่
นี่เลยครับ จักปีพ่อปีอยู่บ่เหรอ
โอ้ย4-5 ปีเลยฟ้าดิน
แม่นบ่ งูหลามไปตอนครับ
ไพท่อนไพท่อน
มันเป็นงูหลามเลี้ยงนะครับมันบ่แม่นงูหลามประเทศเฮา เป็นงูหลามไพทอนแอฟริกา นะครับ มันมากัดครับ แต่มันกินเลย <laughs> คือนั่นแหละ เข้าห้องน้ำมึงจะเข้าห้องน้ำ มากัดครับมันกินเลยครับ แต่จะมาขอเรียกกันมานะครับเด้อ ให้เรียกเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะเบิ้งให้นะครับนี่ครับนี่เอาแป้งมาหูนี่นะเนาะ เอาแป้งมาหูหลังมันนี่แล้วก็ เลขมันจะขึ้น นะครับเนาะ ครับ สาธิตเอาไปกินน้ำเนี่ย นี่ครับ เอาแป้งเอาสามารถเอาแป้งมาถูหลังมันครับ เลขมันก็จะขึ้น
เดี๋ยวจะได้ หวยตัวเดียว
เด็ดเลยครับขึ้นเห็นได้เลยครับ มาเด้อคอหวย อย่าว่ามาๆครับพี่น้องครับหวยก็จะ ออกแล้วฝ่ามาแล้วครับเด้อนี่เอาแป้งถู ถูหลังตัวเดียวก็จะขึ้นครับนี่ เห็นไหมครับนี่เรียกยังนี่ หันว่าท่านถูขึ้นเลยนี่ สาธิตถือประจำครับพี่น้อง ถือประจำครับสาธิต ถือกิน
คือแรกนี่
<laughs> อาทาน นะครับ ความยาวน่าจะอยู่ประมาณ2 เมตรกว่า3 เมตรป่ะครับ ความยาวมัน นี่ครับสีทองครับมันหลอกขาบแบบใหม่ๆเนาะ
ไปไปไปไม่อยู่เฉยเลย
เขาโกงเลย
เข้าโกง
นะครับสมพอเขาโกงนะครับ มีโอกาสมากครับ มาเอาเปลี่ยนทูลังมัน <laughs> ก็จะว่าโอ้ ก็แม่นแบบจะว่าอีกนะ เดี๋ยวพาเจ็ดสีเราได้ดิกันถือเข้ามาเนี่ย โอเคครับผมทำนี่ละ